ว้าบุญเตะโอ้แลนลื่นๆออกมาน่ะ
โอ้ยของ
ป้ายังไม่ได้พ่อเสี่ยวหนึ่งอยู่น่ะตีนน่ะ
เดี๋ยว
นวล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 สิซี่แล้วนวลสิซี่แล้ว
จับจับจับม่วนจับ
โอ้กันเข้าไปอันไล่ดีๆได้ค่าอยู่
มันเขาดีบ่ได้นี่
<laughs>
เอามาเอาไปนั่นเอาอันนี้ออกก่อน
พูดนะ อยากหมุนเข้าไปทางในได้เด้ เอาบาทละ5 โล4 โล5 โลครับ เมื่อยคนไล่ก็ได้ คนยกกับเมื่อยคนไล่กับเมื่อย รวยรวยอยู่แม่
อะไรอยู่
โอ้